อ่าสวัสดีครับโปรแกรม blacksurvival นะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Rozzi นะ ก็ เล่นรูทสายท่าเรือมั้งคิดว่านะ อันนี้ก็จะฉีกแนวเล่นอันนี้ไปเลย
準備はできましたか？では、
อ่าแขนดี
頑張って生き残ってください。
作戦開始。異常なし。
อ่าฮะ อันนี้ก็หาค้อน แล้วก็หาปืนเหนือ ปืนใต้มีสองอันแล้วเนี่ย แต่ว่ายังจะเจออีก <laughs> อะไรเกม โอเคครับ เราก็ได้ชุด อ่า ไม่น่าใช่แหละ ฮัลโหล ถ้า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 เจอปืนไอ้นี่อีกนะ ก็ก็ต้องเล่น ก็ต้องเปลี่ยนรูทแล้วฮะ เดี๋ยว ปืนอะไร ปืนใต้ โอ้โห แล้วปืนใต้ อ่า เกมก็เก่งเกินอ่ะ หาได้เลยกัน โอเค นี่เดี๋ยวหาเหล็กก้อนหนึ่งก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยไปโรงงานต่อ อืม โอเค เดี๋ยวนะเราก็ได้ปืนไล่ที่ฝั่งตรงข้ามได้ครับ โอเค
タ
โอ้โห แล้วเขาก็นี่เลย
タ
พิจิกาเฉย
追跡対象確認。
ได้เลยเก็บไว้นะครับ เพราะว่าจะเอามาทำกรงเล็บต่อ อืม โอเค ได้เหล็กแผ่นละ โอเค ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เก็บไว้ แล้วเราก็ไปประภาคารต่อ
目ちょっとかするかも。タ
โอ้โห เก่งอ่ะ โดน double hit เฉย บ้า โอเค กันอาวุธระยะไกลเราได้ละ ไม่น่าเจอนี่ ไม่เป็นไร
追
โอ้โห เจอ
ターゲット
นี่ไม่สู้เว้ย
確認。追目標確認。
เดี๋ยวก็จะหาเหล็กอันนึงก่อนนะ นี่ก็ได้เครื่องประดับ
目標。
อืม
しっかりした方がいいよ。
最初の禁止区域が選定されました。
追
誰かが死亡しました。
ขอหน่อย
追跡ちょっとかするかも。
โอเคสวยงาม ก็ได้เจอรองเท้าอีกปะไม่ก็เดี๋ยวเขาค้นศพก่อนนะสักนิดนึงยังดีประมาณ บี แล้ว
ターゲット。ター
สู้จริงดิโอ้น่ารักจริง
追
ๆดีครับดีผมจะได้โลยาหาเศษแก้วก็ได้มั้งนะคิดว่านี่ได้เศษแก้วด้วยโอเคแล้วเราก็ไป
しっかりした方がいいよ。
สลัม มีคน
追
โอ้มาก็กดเลยไม่เป็นไร
追跡対象
อ่าแล้วก็หนีไป
確認。
จะหาอะไรเลยก่อนนะเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เอาอีกแล้วพันห้าอีกแล้วเอาอีกแล้วดูดิโอ้โหเกมก็เก่งเกินเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาแล้วดูดิโอ้โอ้โอ้เซิร์ฟไอโอเซิร์ฟเซิร์ฟทำอะไรอ่ะ <laughs> อีเฮ้ยเกมอะไรเนี่ยใจเย็นที่เซิร์ฟโอ้โอ้ยเนาะเหนื่อยใจกับเซิร์ฟอ่ะอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอ่าเซิร์ฟโอ้เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรอ่ะเอาอีกแล้วนะเฮ้ยผมหงุดหงิดนะเนี่ยคืออะไรอ่ะเซิร์ฟเวอร์คืออะไรอ่ะผมหงุดหงิดกับเซิร์ฟเวอร์มากๆเลยตอนนี้ไม่เจอเหล็กจริงดิโอ้โหเกม <laughs> เฮ้ยเกมก็เก่งเกินแล้วโอ้เก่งเกินเบอร์จริง
禁止区域が選定されました。
คืออะไรอ่ะ คือเกมอยากจะให้ผมมันนี่หรอ อ๋อ
ターゲット。しっかりした方がいいよ。
อ๋อ แล้วไม่ตีอ่ะ
目標。
โอ้ย ดีเลย ช่วยกูด้วย อย่างนี้เหรอ
ターゲット。
โอ้ยเซิร์ฟดีเลยอ่ะลูกพ่อเก่งอ่ะ
追跡対象。目追。
โอ้เฮ้ย counter attack มาตายตอนจบอีกแล้ว เอาเรียบร้อย โอ้ แล้วเขาก็มาเอ โอ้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 อีกแล้วอ่ะ โอ้ ดูดิ โอ้ โอ้ แล้วผมต้องกี่กี่หมื่นอ่ะ ผมหากรงเล็บก่อน เอ๊ะเจอละ
追跡対象
โอ้ยไม่อันอ่ะ
確認。
โอ้ยแล้วไม่เจออ่ะ อ๋อ my god เจอปะ ถ้าเจออีกอันหนึ่งก็โอเคอยู่ อันนี้ผมพักมอเตอร์รอเลย อ้าว โอ้โห เกม โอ้ย อย่าแหลกอ่ะ ขอลอง
さんかいめの禁止区域が選定されました。
เอาไงดีเนี่ยตอนนี้
ターターゲット確認。目
現在の生存率はごじゅっパーセントです。
โอ้โห
目標
โอ้ยเกมทำอะไรโอ้โหยอดแห่งเกมเลย
目標目
โอ้แล้วเขาโมงด้วยตียี่สิบสองก็โมงดีจริง
ターゲット確認。
ได้อยู่โอ้อ่าแล้วได้อยู่ปุ๊บแล้วก็โดนตีเยี่ยม
追
ไม่เจอแร่เหล็กเหรอผมหาแร่เหล็กก่อนโอเคได้กุดาราทองละโอ้ my god แล้วดีเลยอย่างนี้
ターゲット目標追跡対象
よんかいめの禁止区域が選定されました。
確認。
ผมคิดอยู่ว่าจะทำไงดีถ้าเจอช็อกโกแลตอะแก้ได้อยู่ถ้าเจอนะครับเอ้ยถ้าเจอกาแฟจะทำอะดรีนาลีนเจอไหมไม่น่าเจอโรงพยาบาลเปิดอยู่อ่าฮะ <coughs> อยากหาไฟแช็กโอ้ไม่ต้องละอะไรเนี่ย ทำปืนทองได้เลย เพราะดวงดีนะ ไอ้ยุกิคนเนี้ยดวงดีมากเลย จะหาไฟเจอปะ น่าจะมีนะ หรือว่าซอยซอสไปแล้ว ไม่น่าเจอแน่เลย ไม่งั้นผมก็ต้องเปลี่ยนแผน
た
โอ้โห
追跡対象
ไม่เจอ
確認。
อ้อเอาอีกแล้วอะเกม โอ
目標
้ยนอเก่งจริงๆเลย
確認。たちょっとかするかも。
สรุปคือโมง
追
ダブルキル。
เก็บโจรละ
ごかいめの禁止区域が選定されました。
อุโมงค์เปิดอยู่ อ่า โรงพยาบาลเปิดอยู่ ไม่รู้ว่าจะแก้สถานการณ์ตอนนี้ยังไงดีนะ เออ ป่าบึง
目標追跡対象確認。た
โอ้โห เกม โรงเรียนเปิดอยู่ได้อยู่
追
ขอเจอปืนหน่อย ปืนมันไม่มีคนเอาไปไหมเหรอ เออ ก็ว่าอยู่ปืนมันไม่มีคนเอาไป เนี่ยเดี๋ยวก็หาทำสแต็กเดียวกันเรื่อยๆ มาร์ท เอ บวกอ่ะ แต่ว่ายังไม่ อ่า ยังไม่ได้นี่ดิ โอ้โห โอ้โห แล้ว double hit โอเก
ろっかいめの禁止区域が選定されました。
ม เก่งที่สุด อ้อ อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห สวยงาม ปัญหาคือยังไม่
も
ยังไม่ โอ้โห หนีดิ โห แล้วทุกสัตว์แตกแตกหมด ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ก็ต้องอยู่แต่ตรงเนี้ย โรงพยาบาลเกิดอยู่
ターゲットちょっとかするかも。
เอาไงดีเนาะ
ななかいめの禁止区域が選定されました。
เรา เราอย่าโดนไล่ที่อ่ะ ถ้าเราโดนไล่ที่เราเจ๊ง ยืนอยู่นิ่งๆก่อนนะจริงๆรอเขานี่ก่อนเขาเบอร์สิบแปดเขามาเอสอะ
最終生存者さんにんです。最終生存者ふたりです。
โอ้โหแพ้เถอะตายแล้ว
しっかりした方がいいよ。目標。追追追目
อย่าบอกชนะ
ターゲット確認。
เอ้าแล้วเขาหายไปไหน อยู่นี่อ่ะ
ターゲットちょっとかするわ。
What the fuck อะไรเนี่ย แล้วเสือกชนะเดี๋ยวโอ้อะไรอ่ะ ไม่ผมลัคกี้ได้ได้ปืนทองแล้วคนอื่นก็ไปหม่งกันแล้วผมก็อยู่โรงพยาบาลคนเดียว เออ แล้วคนหม่งก็คือโอ้สุดยอด คิดดูจริงๆที่ทำมอเตอร์รอเงี้ย ก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณครับ